ครับผมสวัสดีครับผม FC สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับผม FC ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันโชคดีอีกวันหนึ่งนะของผมนะ เมื่อกี้เจ๊เขาขายข้าวได้มีลูกค้าเอาตังค์มาซื้อนะโอ้ใหม่เอี่ยมเลยนะ ใหม่เอี่ยมเลยครับผมแบงค์นี้ ใหม่เอี่ยมนะยังไม่ผ่านการใช้นะ
เงาเงาแบบเงาพี่ไปเลยอ่ะ
ยังไม่ผ่านการใช้เลยครับ พ่อหลวงรัชกาลที่9นะ ภูมิพลอดุลยเดชนะ มาดูอีกข้างนะโอ้โหนี่เป็น สมเด็จพระเทพนะ สมเด็จพระเทพรัชดาดูดีนะดูตรงกลางเห็นไหมเห็นอะไรตรงกลางไหมครับเห็นอะไรตรงกลางไหม จะออกสีทองทองนะออกสีทองทองนะแบงค์นี้กำลัง มีคนตามหาเยอะนะมีคนตามหาเยอะนะ แบงค์นี้มีราคานะครับมีราคานะ มีราคาใครมีนะต้องดูให้ดีนะ ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีนะ มีราคาเห็นไหมครับผมจะเป็นสีทองตรงกลางนะ สังเกตตรงผ้าสบาย นะ ดูกันชัดๆนะ ใหม่นะใหม่นะตัวนี้ใหม่นะมีราคานะ มีราคา สวยมากสวยมากครับผมใบนี้สวยมากนะ ในตอนนี้ถือว่าโอเคอะนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเก็บกันหมดแล้วเริ่มเก็บกันหมดแล้วนะ เริ่มจะหายากแล้ว แต่ยังมีหลุดออกมาแบบอย่างไม่มีการใช้งานเลยโอ้โหสุดยอดเลยอะนะ ถือว่าโอเคอะ แต่นะขนาดผมมีอยู่ อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะ เห็นไหมครับผมได้มาใบนี้ผมยังเก็บเลยครับเห็นไหมผมยังใส่ถุงพลาสติกไว้เลย แล้ว ใส่ถุงพลาสติกไว้เลยนะใบนี้ นี่เก่าแล้วครับผมเก่าแล้วเก่าแล้วนะเก่ามากแล้วตัวเนี้ย ผมยังเก็บอนุรักษ์ไว้เลยนะ เพราะแบงค์พวกนี้เริ่มจะหายากแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรมาโดนตรงนี้เลยเนี่ย อันนี้เลขสวยนะเลขสวยนะ789นะเลขนะ789 9หน้า9หลังนะ เลขสวย ผมเก็บผมใส่ถุงพลาสติกไว้เลยนะ แต่ผมไม่แน่ว่าไอ้ตัวนี้โดน อะไรเมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อก่อนไม่มีนะผมไม่ได้ดู เหมือนว่ามันโดนข้างในแหละอยู่ข้างในเลย มันอยู่ข้างในเลย นะ ไปโดนตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย ครับผม ผมได้ใบนี้มานะผมเก็บนะเก็บ อย่างดีเลยอะ แต่พอจะได้ใบนี้อีกมาเนี่ยโอ้ยิ่งดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่มากเลยดีใจเลย มากเลยครับวันนี้เหมือนโชคดีอ่ะเหมือนโชคดีอ่ะ เหมือนถูกเลขท้าย2ตัว20 บาทเลยอ่ะ นะเพราะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยอ่ะใหม่ ยอมรับเลยว่าใหม่จริงๆนะ ใหม่จริงๆ โอเคนะ สวยมากสวยมาก ดูลายเซ็นผู้ว่าดิ ใครเป็นผู้ว่าตอนนี้ อ๋อสมหมายนะสมหมาย สองคนนะผู้ว่าสองคน สวยมากนะสวยมากนะ ดีใจดีใจ ได้สองใบละ ได้สองใบอะเดี๋ยวต้องเอาใส่ถุงพลาสติกไว้เหมือนเดิมนะ ไม่ให้เก่าไม่ให้อันนั้นเลยล่ะ เอ๊ะตรงนี้ผมแปลกใจเหมือนกันนะว่ามัน ผมไม่แน่ใจว่ามัน ตอนที่ผมเก็บเนี่ยผมได้ เป็นหรือยังไม่รู้อ่ะ อันนี้มาอะไรมาติดตรงน้ำผาพอดีเลย
ขอโทษนะจ๊ะ ซ่อมหม้อหุงข้าวหรือเปล่าจ๊ะ
ซ่อมอยู่ครับ
ไม่ได้มันเพิ่งจะเนี่ยมันเพิ่งจะติดไม่รู้ติดอะไรขึ้น
มาดูกันนะครับผมดูเอานะครับผมนะ แบงก์ก็ค่อนข้างจะสวยนะ
มันไม่ติดอะหุงข้าวมาที่แรกไฟติดแล้วมันก็ดับไป รับไหมเขารับไหม เขาพยักหน้าที่จะเลยโทรมา นะ
อัตโนมัติ
ไออัตโนมัตินี่มันเสียแล้วก็เสียเลยเหรอจ๊ะ
ใช่เขาเปลี่ยนแสงหน้า
ดูนะดูนะครับผมนะโอ้โชคดีเกินโชคดีเหลือเกินนะ มันสวยนะ เราบอกตรงๆเลยนะว่า ดูตัวเลขนะสดมากนะสดมากนะตัวเลขนะเห็นไหมสดมากเลยนะ 1955414นะ เอา414โอเคนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แบงค์สวยๆนะสวยมากสวยมาก นะ 8P นะ 8P นะ เห็นตัวเลขไหมครับเห็นตัวเลขไหม14นะ14นะ14งวดนี้14นะ ตรงกับเลขเจ๊เขาเลยนะ โอเคครับผมขอให้โชคดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม